มาแล้วค่ะพ่อกำนันครับเงินแล้วก็ สิงถอกทองมั่งทุกอย่างที่ว่ากับลูกชายได้เคยพูดกันไว้ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะได้เป็นทองแผ่งเดียวกันแล้วตกเย็นนะเราก็ได้เจ๊เต้ได้กัน <laughs> ไอ้ยาผูกด้วยก็ไม่ผูกด้วยวะหน้าตาเหมือนสิงโตหน้าบกเลยอ่ะ
ไอ้ตรง มึงบ่นอะไรสิงโตสิงโตอะไร
อ๋อเสร็จงานแต่งแล้วว่าจะไปซื้อสิงโตถวายพระ ตายแล้ว
พ่อกำนันครับ คุณหนูเธอบอกว่าเธอยังตั้งตัวไม่ทัน ถ้ายังไงเดี๋ยวเย็นนี้เธอจะมาฟังความเห็นจากพ่อกำนันอีกทีครับ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะคุณหมอวัฒนาอีอาจจะเขิงลูกชายว่าก็ได้ <laughs> ที่มาทำซาป้ายให้
เซอร์ไพรส์ทำเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหรอไม่ใช่ซาป้ายอ่ะ เหมือนกัน <laughs> ลีแล้วแหมเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่การตัดสินใจแต่ว่าพ่อกำนันมีความคิดเห็นเป็นยังไงเห็นสมควรไหมเด็กมันจะได้สมหวังกันสักทีหนึ่ง
จริงอยู่ ฉันเคยลั่นวาจาไว้ว่า ถ้ายงหาเงินมาได้3 ล้าน ฉันจะไม่ขวางทางรักมัน
แปลว่า พ่อกำนันยกลูกสาวฉันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เฮ้ย ที่ข้าพูดนั้น เพียงแต่หมายความว่า แค่ไม่ได้กีดกันเท่านั้นเว้ย ส่วนเองจะได้แต่งหรือไม่ มันขึ้นกับลูกสาวข้า
ไม่ต้องห่วงจ้ะพ่อกำนันฉันมั่นใจว่าคุณหมอเนี่ยรักฉันแน่นอนจ้ะ
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางขัวคนโฉดไม่ว่า